สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ วันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ สำหรับชุดลับนะครับ สูตรลับของทางอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็จะให้ เด่น 025 นะครับ เด่น 025 นะครับ สูตรลับนะครับ เด่น 025 นะครับ ก็จะมีเลข 3 ตัวก็จะมี 025 073 021 521 031 นะครับ 059 566 570 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ ในสูตรลับนะครับ 2 ตัวบนล่างก็จะมี 02 25 05 03 07 73 21 65 09 นะครับ ในสูตรลับนะครับ ในสูตรลับของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ อีกสูตรนะครับ อีกสูตรนะครับ ก็จะมีสูตรที่ 3 ของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวบนล่างนะครับ สูตร 2 ตัวบนล่างก็จะให้เด่น 8 นะครับ เด่น 8 ชุด 2 ตัวก็จะมี 8 3 8 2 8 6 8 5 นะครับ สำหรับชุดนี้ก็เคยเข้ามาแล้วนะครับ เลข 2 ตัวบนนะครับ ตัวนี้สูตรนี้นะครับ 2 ตัวบนนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ ให้เด่น 8 นะครับในสูตรนี้ ส่วนสูตรลับนะครับให้เด่น 025 นะครับ 025 ก็ลองนำไปเสี่ยงโชคกันดูครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ สำหรับสูตรอื่นนะครับ สูตรอื่นๆผมก็ มีสูตรแรกนะครับ สูตรแรกที่ให้ออกไปก่อนหน้านี้ก็จะมี 8 เหมือนกันครับ 8 2 4 นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกทีนะครับว่าเลขเด่นตัวไหนนะครับ แต่ผมคิดไว้ในใจแล้วน่าจะมี 8 นะครับงวดนี้มี 8 แน่นอน ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ